สวัสดีครับผมจะเจอกันในศาสตร์ราหูพารวยนะครับ ในวันพฤหัสที่1 ตุลา 63 นี้ครับ เหมือนเดิมครับ คนไทยทั้งประเทศของเราก็รอลุ้นในวันนี้นะครับ รอลุ้นว่าจะวันนี้มีโชคลาภไหม นะครับ มีโชคลาภเข้ามาไหมลุ้นว่าตัวเลขอะไรหรือดวงดาวอะไรที่โคจรเข้ามาตรงนี้นะครับ ผม มากันเสี่ยงทายเสี่ยงโชคกันดูนะครับ ผม อาจารย์กิติภูมิตักกศิลาหรือนามฉายาหมอดูหน้าโหดครับ ผมจะใช้ศาสตร์เลข7ตัว9ฐานกับการจับยามอัฐการหรือยามนาฬิกา เข้ามาผสมผสานกันมาแล้วถอดออกมาเป็นดวงดาว4ดวงดาวให้ท่านได้เลือก นะครับว่า ในแต่ละวันนี้มีดวงดาวอะไรที่โคจรเข้ามาอยู่ในวันนั้นๆนะครับ โดยไม่มั่วนะครับมาพิสูจน์กับผมดูได้ ผมมีลิงก์ไลน์กลุ่มชื่อกลุ่มสิทธิกศิลานะครับ มีการวางตัวเลข ทุกๆวันนะครับ มีหลากหลายอาจารย์หลากหลายแอดมินที่เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ตัวเลขนะครับ มีการจับคู่เป็นตัวเลขออกมาให้ท่านได้ เลือกเลยนะครับผม นะครับ มาพิสูจน์กับผมดูได้ว่าผมจับดาว ในอากาศให้เป็นค่ากับข้าวได้จริงไหมนะครับ มีเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ในวันที่1ทุกคนก็รอคอยกันในวันนี้นะครับ มี4ดวงดาวเช่นเคยดวงดาวดวงแรกก็คือดาว อังคาร ดาวแห่งการพนันด้านถูกกฎหมาย ถ้าซื้ออย่างนี้ถ้าจะซื้อนะขอถ้ามีเอาตัวนี้ก็ซื้อพวก หวยรัฐบาลหรือฉลากกินแบ่งตรงนี้นะครับ อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวศุกร์นะครับ ดาวแห่งการเงินและความรัก หรือจับคู่กันเบ่งก็คือคู่มิตรนะครับ คู่มิตรนะครับ อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวพุธเลข4นะครับ มาจับอีกตัวหนึ่งก็คือดาวเสาร์เลข7จับ2ตัวนี้ก็กลับกลายเป็นคู่สมพลนะครับผมคิดอะไรที่โครงการใหญ่ๆตัวนี้ต้องมีตัวนี้นะครับ ระยะยาวๆนะครับ จับ4ดวงดาวดวงนี้หรือ2ตัวหรือตัวเดียวสุดแต่ถนัดนะครับ ลองดูครับ ตัวเลขพวกนี้สามารถที่เอาไปใช้ได้ทั้งวันนะครับ วิเคราะห์กันมา กันแต่ละวันนี่แทบจะเส้นเลยแทบจะแตกเลยนะครับกว่าจะออกมาพยายามจะให้ตัวเลขตัวนี้เข้าให้ได้เปอร์เซ็นต์มากที่สุดตัวให้เป็น ให้ท่านได้ไปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคกันได้ค่ากับโค้งกับข้าวไม่จำเป็นจะต้องทุ่มสุดตัวนะครับได้วันละนิดวันละหน่อยก็เพียงพอแต่เราสามารถที่จะหารายได้แบบนี้ทุกๆวันผมมีลิงก์ไลน์กลุ่มนะครับ add ไลน์ส่วนตัวผมมาหรือมีลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับผมมาพิสูจน์กับผมดูได้ว่าผมโม้จริงไหม จับตัวเลขจับดวงดาวแล้วมันได้ค่ากับข้าวจริงหรือเปล่านะครับ add มาครับบอกมาจากศาราหูพารวยนะครับผม วันโปรโมทของวันอาทิตย์ที่4 ตุลาคมใกล้จะมาถึงนี้นะครับ 10 โมงถึงเที่ยงนะครับ นะครับผมอาจารย์กิติภูมิ นะครับจะมีการเปิดคอร์สสอนศาสตร์เลข7ตัว9ฐานขั้นพื้นฐานฟรีนะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นขอมีแค่อย่างเดียวคือตำราเสียค่าตำรา1เล่มนะครับเสียค่าตำรา1เล่มสอนที่สถาบันตักศิลาเลยของเราหรือมูลนิธิตักศิลาของเราโดยมีท่านอาจารย์ยา นะครับเป็นผู้อำนวยการนะครับนะครับในช่วงนี้ก็ขอโปรโมทมูลนิธิของเรานะครับ นะครับในการสอนฟรีเนี่ยก็คืออยากจะโปรโมทมูลนิธิของเราว่า มูลนิธิตักศิลาของเราเป็นจุดศูนย์รวมนะครับในการทำงานเพื่อคนอื่นนะครับเพื่อคนอื่นมีการแจกทองแจกทานอะไรเยอะแยะอีกมากมายมานะครับท่านจะร่วมบุญร่วมทานหรืออยากจะมาพูดคุยกันที่สถาบันก็ได้นะครับเชิญนะครับร่วมแรงร่วมใจกันนะครับนะครับผม วันนี้ผมขอ อวยพรให้ทุกท่านจงประสบแต่โชคดีมั่งมีสีสุขในวันที่1 ตุลาคมนี้ขอให้รวยเฮงๆปังๆกันได้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านกันทุกๆคนนะครับผมสวัสดีครับผม